โอเคละก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าหัวที่ผล แมมมอสกับเผ่ากูนะครับโอเค ซึ่งแน่นอนนะผมเผ่าเนี่ยเป็นเผ่าที่เหมาะสำหรับผลที่สแปมนะผมที่เป็นแบบ พวกที่ผลแปลงร่างได้นะครับซึ่งลองได้ผลแมมมอสโดยซึ่ง ผลนี้เนี่ย skill มันค่อนข้างที่จะไกลนะผมหรือว่า skill Z นะว่าดู ยากขนาดนั้นทุกคนลองคิดว่าดิเปิดเผ่า V3 กับ V4 รวมกันนะ จะไวขนาดไหน skill X ก็อย่างเงี้ยครับ C ก็พุ่งครับผม โอเคประมาณนี้ผมเริ่มล่าเดี๋ยวครับ ตอนนี้มันจะเดินอืดนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเนี่ยมีคนเล่นเซตพาไปเที่ยวนะครับ ต้องขึ้นฟ้า กดเล่นพาไปเที่ยวอย่างนี้ มีเปิดเผ่ากูด้วยอีกหนึ่ง ญาติเปิด V4 เลยกัน เรียบร้อยไม่ต้องกดด้วยเพื่อน ฟุบฟุบ <laughs> นะครับแมมมอส มาเลยเพื่อน ผมเห็นเอฟเฟกต์ยิงปืนพิษแถวนี้ อ๋อเผลอกดคุยทุกคนดู damage ดิแรงยันอะ ซึ่งผลนี้ผมว่าก็น่าจะพอสู้คนเนี่ยลุมผมได้นะ ซึ่งแน่นอนครับผมต้องหาคนเล่นประตูแล้วเก็บให้ได้3 ทับ 3เหมือน ไม่งั้นนี่ผมโดนกดเนี่ยผมตาย แล้วก็เสียค่าหัว นี่ไง โอ้โดนดึงไง โอ้โอ้ <laughs> ซึ่งผลนี้มันอาจมีข้อเสียหน่อยก็คือผลมันเดินอืดนะ แต่ข้อดีคือ skill ไกลแล้วก็แรงแรง แล้วก็ใช้ spam skill ได้ไม่มีวันหมด วอบ ด้วย โป่ง skill หนึ่งน่าจะประมาณสัก 3,000 กว่ามั้งครับ เรียบร้อย แต่ skill มันจะเล่นยากอยู่นิดหน่อยนะครับผม ซึ่งทุกคนผมว่าผมน่าจะเล่นผลไดโนเสาร์เยอะไปเพราะอะไรไหม ผมนึกว่า skill F แมมมอสอะเป็น skill แบบกระโดดทุ่มไปเดือนมันเป็น skill พุ่งนะ พบดาบตัดเคน เน้น spam M1 ครับผม ชอบพากดลาวาจริงๆผมไปดูดเลือดมอนเลย พากดลาวาแล้วตายเองมา เป็นอะไรที่ very good จริงๆไม่ได้ตายเองนี่โดนคนฆ่าอย่างนี้เนอะ โอ้ลี เปิดเผาแล้ว น่า อะไรที่ Amazing จริงๆ ตัวดีเลยเนี่ย วันนี้เดี๋ยว ใช่น่าจะรู้ผม กดอะไร what the hell ดูเลือดพลาดครับ แล้ว เอ้า <laughs> ได้คิวเฉยเลย แต่น้อยก็ฆ่าตัวปัญหาไปแล้วนะครับถือว่าดี อาจจะมีตัวปัญหาอีกคนหนึ่งดิ ผลนี่ไม่ได้ผลประตูแล้วก็ไอเนี่ย ปืนพิษดาบกาวิตี้ สายอะไรก็ไม่รู้ ต้องรออีกคอมแบทหายแล้ววาร์ปกลับไง เฮ้ย ไปเปลี่ยนเป็นมารีนครับน่าจะกลัวเสียค่าหัวโจร อีกตัวหนึ่งพร้อมกดลาวา ตัวหนึ่งพร้อมดูดไปคอมโบว้าว ถ้าเป็นอะไรที่น่าทึ่งซะจริงๆ ครับผลไม่ได้ขึ้นฟ้ามานะครับ วบมาโผล่นี่เห็นเลย มาเลยมาในนี่เพื่อน ตายไหมตายเรียบร้อยสวย
เด็กๆไปน้อง
โอเค ไม่เอ้ยแต่ละคน เล่นนี่อะไรนะครับผลเหมือนผมเลยนะ ตายสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยดีครับที่ไม่โดนลัด ไอ้นี่สอนรับสามแล้วสู้ไปก็ไร้ประโยชน์แล้วก็ชอบกดลาวาไหม ดูครับผมจะไล่ฆ่าคนที่ผมไม่สอนรับสามนะ เรียบร้อย ไงเจอรีคูดาวขั้นสุดยอด ออกเกมมาแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ซึ่งนั่นแหละผมว่าผลเนี้ยน่าจะเป็นผลที่ ค่อนข้างที่จะสแปมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ว่าผลมันอืดเลยผมนั่นแหละข้อเสียอย่างแรกเลย ที่สองตัวมันใหญ่โดน skill โดนง่ายโอ้ ว้าว เจอผลรุ่นใหญ่รุ่นโตครับผลเสือ นาทีเจอมันเล่นผลนี้ เจอ เอ้ย เรียบร้อยสวยงามครับได้เสือมาละ ต่อวาร์ปมา ไม่ได้กิน ผลประตูจับทางง่ายๆครับยิ่งเปิด V4 ด้วย ตายอีกหนึ่ง เสือมาอีกหนึ่ง ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย ตายดิโอ้โหเปิดเผ่าเงือกอยู่แล้วผมใส่เกือบแทบทุก skill เลยนะ เรียบร้อย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
นี่ผมแทบไม่เน้น skill บนช้างเลยนะเน้นกีตาร์กับ2ดาบนะ โอเคเสือออกมาอีกรอบนะครับผมจะได้3/3เลยนะ ใช่เปิดเผ่าเลยด้วย เก่งจริงๆเก่งเรื่องรุมนะ ครับยังไงผมก็ไม่สนดีๆผมไปสนผลเสือยังคุ้มกว่าเลย เฮ้ยโย่เพื่อน น่าจะแค้นน่าดูเลยนะครับ พลเสือพลเสือพลเสือเปิดไปสี่แล้ว ตาย เรียบร้อยสวยงามครับ โอเค ถือว่านั่นแหละครับผม อันดับ3หมดนะครับ นั่นแหละ ผลนี้มันก็ถือว่าค่อนข้างจะเล่นยากครับผมผลก็คือมันแปมได้ไม่ค่อยดีนะครับ skill เปิดเคนได้ก็ถือว่าได้ทุก skill ใช่ น่าจะได้ทุก skill เลยมั้งครับ มาเล่นเท่านั้นที่จะยากพอตัวนะผลนี้ผลเป็นหมอด โอเค เอาละซึ่งผมว่าก็น่าจะมีมาถึงการในครั้งนี้นะครับ โอเค เอาละ ถ้าใครชอบก็ลืมฝากกดไลค์ตามนี้ไปครับ Goodbye.